New Holland นะครับอ่ะ FC บอกว่าช่วยรีวิวให้หน่อย ได้ข่าวว่าจัดโปรอ่ะรีวิวให้นะครับ New Holland TT 3.40 นะ 399,000 บาทนะ เป็นราคาอาซ้อสั่งลุยนะครับ ราคาเดิม 460,000 บาทนะอ่ะช่วงนี้เสี่ยอ้วนจัดโปรแบบไม่เอากำไรเลยนะครับอ่ะก็ถือว่าสวยงามนะครับ เป็นรถสภาพดีทั้งคู่นะครับ ยางสวย4เส้นนะครับ เนื้อตัวก็ถือว่าสะอาดนะครับอ่ะลูกค้าซื้อเดี๋ยวก็จะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็ค รวมๆให้นะครับรถปกติทุกอย่างนะครับ เราจัดโปรให้เฉยนะรถไม่ได้มีปัญหารถไม่ได้ปีเก่าด้วยนะครับ เป็นรถปี 66 และก็ 67 เลยนะครับ 66 และ 67 เลยนะครับ 399,000 บาท ลดราคาจากเดิมมา 61,000 บาท โอ้ยลดเยอะมากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ มีดันหน้ามีผานหลังนะ มีดันดินหน้ามีผานหลังครับ ชอบล้อสีดำเลือกคันล้อสีดำชอบล้อสีขาว เลือกคันล้อสีขาว มีดันหน้ามีผานหลังแถมให้นะครับ มีผานหลังแถมให้นะ บางท่านก็บอกว่ารถเยอะๆจะไม่แถมผานหลังใช่ไหม <laughs> อ่ะแถมผานหลังให้เหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจก็มารับโปรไปเลยนะครับ เซลอ้วนก็จัดโปรนะครับเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะ รถเยอะมากเลย แล้วก็มีอีก3คันที่เป็น New Holland เหมือนกันก็จัดโปรเหมือนกันนะ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ จริงๆแล้วเซลอ้วนก็เคยรีวิวแบบผ่านๆนะครับเวลารีวิวจริงๆจังๆก็รีวิวไม่เป็น แต่อยากจะบอกว่ารถสภาพดีไม่มีรอยรื้อรอยซ่อมนะครับรถสภาพดีไม่มีรอยรื้อรอยซ่อมนะ ใครมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็เข้ามาอุดหนุนได้ทั้ง2คันนะครับ นี่นะครับยางสวยทั้ง2คันนะอ่ะ 094 706 4430 นะอ่ะเดี๋ยวมาดูอีก2คัน3คันนะครับ ที่ว่าจัดโปรร่วมกันเป็น New Holland นะ มี TT 2.50 นะ ใครที่เน้นทำนานะครับ แนะนำเป็น TT 2.50 นะครับอ่ะราคาเสี่ยอ้วนนำเสนออยู่ที่ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เป็นรถจัดโปรนะอ่ะ 399,000 บาทนะครับอ่ะจากราคาเดิมก็เหมือนกัน 400,000 อู้คันนี้อยู่ที่ 488,000 อ่ะเป็นโปรอาซอสั่งลุยไม่เป็นไรรถแค่700ชั่วโมงอาซอบอกว่าขายได้ขายนะครับ ขายได้ขายนะอ่ะก็ขายไปนะครับอ่ะแล้วก็อีก2คันนะครับเป็น TT 3.50 พัดนะอ่ะ2คันนี้ชั่วโมงน้อยคันนี้200กว่าชั่วโมงคันนู้น700ชั่วโมง ก็นี่540,000คันนู้น520,000นะอ่ะใครสนใจนะครับสภาพดีทุกคันนะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องห่วงว่าสภาพจะไม่ดีนะครับอ่ะสนใจก็เข้ามาดูนะครับเสี่ยอ้วนจะชอบรีวิวผ่านๆนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วสวยทุกคันนั่นแหละไม่ต้องห่วงว่าสภาพจะไม่ดีนะครับสนใจโทรหาเซลวันก่อนเดินทางได้นะครับ 094 706 4430 นะครับ 094 706 4430 นะครับอยากได้รุ่นไหนอยากได้สภาพไหนนะครับ ก็โทรมาหาเซลวันได้เลยนะครับวันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่าน ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ดูคลิปนะครับ ใครอยากได้รถของเซลอ้วนก็ให้รวยๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ